สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ M TITAN อีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนยางช้างครับ ยางช้างก็คือยางที่หนากว่ายางของเดิมนะครับ อันนี้ผมจะมาบอกยางสำหรับรุ่น Titan เอส เอ็กซ์ นะครับ Titan เอส เอ็กซ์ เป็นรุ่นที่ไม่มียางในครับ ก็คือเป็นยางเรเดียลนั่นเอง ยางของเดิมติดรถมาก็ค่อนข้างที่จะบางกว่ายางที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ก็คือมันจะทำให้รั่วได้ยากขึ้นนั่นเอง แต่วิธีการเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่ายางนั้นมีความหนามากกว่ายางเดิม แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะรั่วยากครับ แต่ลูกค้าหลายคนซื้อไปแล้วประสบปัญหาก็คือไม่สามารถเติมลมเข้ายางได้เพราะเนี่ยยางไม่ขึ้นขอบครับ ลมมันรั่วออกตามขอบ เราจะทำยังไง อ่ามาดูกันนะครับ ก็คือเราต้องขอความช่วยเหลือจากร้านยางครับ นี่ ไปส่งคลิปวิดีโอที่ผมทำให้ แล้วก็ไปบอกทางร้านว่าให้ทำแบบนี้ เราก็ไขตัววาล์วออกนะครับ เพื่อให้ลมเข้าไปได้เยอะมากขึ้น แล้วก็ใช้หัวตัวนี้ครับ ที่มันสามารถปล่อยลมได้เยอะกว่า เราจะมองเห็นนะครับว่ายางมันยังไม่ขึ้นขอบ เราก็อัดลมเข้าไปอ่าพองี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าลมขึ้นขอบ ว่ายางขึ้นขอบอ่าเมื่อยางขึ้นขอบแล้วเห็นไหมครับ เราใส่วาล์วเข้าไป ขันวาล์วให้แน่นอ่าเปลี่ยนหัวครับผม มาใส่เป็นหัว ตัววัดแรงดันลมได้เติมเข้าไปครับ ห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ พอยางมันขึ้นขอบแล้วเราจะเติมลมได้แล้วที่ผมให้เติมลม ห้าสิบ พี เอส ไอ เนี่ยก็คือถ้าเราเติมลมน้อยเนี่ยมันจะมีมันอาจจะมีลมรั่วออกทางด้านข้างของยางได้ เพราะฉะนั้นเราเติมลมไป ห้าสิบ เนี่ยมันก็จะทำให้ยางขึ้นขอบสนิทเต็มที่เห็นไหมครับ แล้วลมก็มันก็จะไม่สามารถรั่วออกด้านข้างได้นี่ พอเราใช้ไปสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็มาลดลมยางได้ครับอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบ ก็ได้แต่ถ้าเป็นยางเรเดียลสำหรับล้อ สิบ นิ้วรุ่น Titan เอส เอ็กซ์ เนี่ยผมไม่แนะนำให้ต่ำกว่า สามสิบห้า นะครับเพราะว่า ถ้าเราตกหลุม ยางมันมีการ บีบตัวหดตัวเนี่ยจะทำให้ลมรั่วออกดังด้านข้างได้ดังนั้นเราควรเติมไว้สักประมาณ สี่สิบ ครับผมหรือไม่ก็ สี่สิบห้า ไปเลยจะได้ไม่ต้องมาคอยดูแลแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนยางช้างเข้าไปเนี่ย น้อยมากนะครับที่จะมีอาการรั่วอีก คือถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะไม่รั่วกันอีกเลยยกเว้นจะไปโดนพวกตะปูแทง หรือว่าเป็นพวกเศษแก้วที่มีขนาดใหญ่เนี่ยแทงเข้าไปมันถึงจะรั่วได้ครับถ้าเป็นหนามอย่างเงี้ย รั่วไม่ได้แน่นอนนี่ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัย ก็สามารถทักแชทเข้ามาถามเพิ่มเติมได้เลยครับเออผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรณีที่ยางมันไม่ขึ้นขอบเนี่ย เราต้องปล่อยลมออกให้หมดแล้วใช้สไลด์นะครับผสมน้ำนิดหน่อยทาเข้าไปขอบยาง ทั้งสองด้านเลย แล้วให้เรา เติมลมเข้าไปครับที่ ห้าสิบ พี เอส ไอ แล้วก็ในส่วนที่ลูกค้าบางคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญในการงัดยางหรือว่าต้องทำเองเนี่ย ยางค่อนข้างหนาเอายางเข้าไปใส่เราจะงัดยางเข้าไปใส่ในล้อเนี่ยยากผมแนะนำให้เอายางไปตากแดดก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยมาใส่หรือมีวิธีหนึ่งก็คือใช้ไดร์ร้อนครับผม เป่าห่างๆให้ยางมีอุณหภูมิอุ่นๆสักหน่อยแล้วเราค่อยงัดเข้าไปครับผมมันจะทำให้การเปลี่ยนยางของเรานี้ง่ายมากขึ้นมากอ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ